สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะคะ
น้ำ
นี่เราวาดหัวไปแล้วนะคะ เราจะมาวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ทาย มาวาดกันเลย ข้อแรกหัวไปแล้ว ส่วน ต่อไปคือหน้าตานะคะ
ไหนอะ น้ำจะไหนเฮ้ย
วาดแบบนี้
ใครทำฉันเนี่ย น้ำมาเลยทุกคน
วาดตานะคะ
ไม่เป็นไรกินไส้กรอกก่อนดีกว่า
ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะคะ โค้งด้วย ไม่ต้องใส่จมูกนะคะ เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่มีจมูก แล้วก็วาดปาก ขีดแบบนี้นะคะ คือรอยยิ้ม
ไอศครีมค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะได้ ถุงมือ วาดแบบนี้นะคะ
คลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย love you ครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox
ต่อไปก็วาดมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นจุดเล็กๆตรงรองเท้า จ้าดา เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ภาพสวยไหมคะ แอบอัดกล้องพี่จะไม่ชัดนะคะ มาเลย รูปอะไรเอ่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ มันคือรูปอะไรเอ่ย
สวัสดีเพื่อนๆพบกับต่อตอร์ปิโดอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาทำกล่อง challenge ที่มันเจ๋งๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเคยมี KFC แล้วมีแมคโดนัลล์แล้ว
ก็บอกมาทางช่องเราได้นะคะ สรุปวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แต่ว่ามีคนมา request บอกว่าพี่ลองทำกล่องพิซซ่าหน่อยสิเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า